สวัสดีค่ะ ขนมตาล Channel ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพี่ตาลในคลิปรีวิวสกุชชี่กันอีกแล้ว เย้ วันนี้นะคะเป็นของแบรนด์เล่ยเล่ยอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะพี่ตาลก็รีวิวของเล่ยเล่ยนะ เยอะเหมือนกันเพราะว่าเขาออกสกุชชี่มาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็สกุชชี่เขาอ่ะน่ารัก slow แล้วก็มีคุณภาพดีเลยนะ ราคาก็ไม่แรงด้วยพี่ตาลก็เลยได้ซื้อมาหลายชิ้นนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นตัวนี้เลย น่ารักอีกแล้ว เป็นปลาไทยากินะคะ ตรงหัวนะคะที่เป็นไส้ตรงนี้ออกมา เป็นตัวหนูแฮมสเตอร์นะคะ น่ารักมากๆเลย ดูอย่างนี้ไม่เห็นนะ เห็นไม่ชัดนะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆ เดี๋ยวพี่ตาลจะแกะ แล้วก็มาบีบให้น้องๆดูกัน ตัวใหญ่ด้วยนะคะ ชิ้นใหญ่ด้วย สโลว์มากนี่ดู นี่สโลว์มากๆเลย เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าขนาดอยู่ในถุงเนี่ยยังสโลว์มาก เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันค่ะ นี่นะคะก็คือปลาไทยากิที่เราจะมารีวิวในวันนี้กัน เดี๋ยวพี่ตาลจะแกะออกจากถุงนะ แล้วก็มาบีบให้น้องๆดูกันว่าเจ้าปลาไทยากิที่มีหัวเป็นหนูแฮมสเตอร์เนี่ยมันจะสโลว์แค่ไหนนะคะ น่ารักชิ้นใหญ่ด้วยนะดู เทียบกับมือเราแล้ว อือหือ ชิ้นเท่าฝ่ามือเลยนะ ตัวอ้วนมาก เดี๋ยวพี่ตาลจะแกะดูแล้วนะ นี่นะคะคือแพ็กเกจของเขานะคะ อืม มันจะเป็นรูปปลาโนด้านนอก อันนี้จะเป็นปลาดาวนะคะ ยี่ห้อเล่ยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของเขา คือ Squishy Happy Fish นะคะ น่ารักมากๆเลย อันนี้ก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคำเตือน Do not eat นะคะ ห้ามทานนะคะ Made in China เนอะ นี่เลย อันนี้เป็นมีเว็บไซต์ของเขาด้วยนะ น่ารักมาก ดู เฮ้ย จริงๆ คอลเลกชันของเขานะ พี่ตาลเห็นมี มีหลายสี เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีสีอะไรนะ สี สีน้ำเงินนะ ออกฟ้าๆด้วยนะ พี่ตาลอาจจะเห็นไม่ครบทุกตัวนะ เพราะว่าร้านที่พี่ตาลไปซื้ออะ มันเหลืออยู่ไม่กี่ตัวแล้ว อ่า ตัวนี้พี่ตาลเห็น อ่า ว่ามันแบบมันชิ้นใหญ่อะ แล้วก็ปลาไทยากิเนี่ยมีหลายแบรนด์นะ ออกมาเยอะมากๆเลย แต่ตัวนี้มันมีหัวที่เป็นหนูแฮมสเตอร์น่ารักมากๆ นี่ สีม่วงนี่ก็ถูกใจพี่ตาลนะ ดูใกล้ๆกัน ตัวมันนุ่มมากๆเลยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกล็ดมันเนาะเขาก็ทำมารายละเอียด ก็โอเคนะ ช่วงหางก็ เรียบเนื้อดีมากๆ ตรงหัวนี่นะที่พี่ตาลเอามานี่ตรงนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะที่จะต่างกันตรงนี้เขาจะเป็นสีที่ต่างกันออกไปนะ หน้าก็น่ารักเนอะดูนี่ <laughs> จมูกเป็นสีชมพูเลยนี่นะ หนูแฮมสเตอร์นะคะโดนปลาไทยากิงับ <laughs> น่ารัก น่ารักมาก มีกลิ่นเหมือนกลิ่นขนมปังอะค่ะ นี่ เดี๋ยวพี่ตาลจะบีบให้ดูดีกว่าว่ามัน slow แค่ไหนนะ เนื้อแน่นมากๆเลยเนี่ยวุบวุบวุบเลย ข้างในเหมือนแบบ มีฟองอากาศหรืออะไรหรือเปล่า หรือว่ามันนิ่มเองเพราะว่า ตัวสกุชชี่เขาแบบ เนื้อมันนุ่มๆเนาะ เนี่ยบีบอย่างนี้มันเหมือนมีแรงดันออกมาเลยอะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองบีบดู เนี่ยสโลว์มาก สโลว์ดีนะ พี่ตาลว่าชิ้นเนี้ย ใหญ่ด้วยนะแล้วก็น่ารักด้วย ปลาดิ้น <laughs> โอเค น่ารักน่ารัก น่ารักมาก ดูนะเดี๋ยวบีบตรงหน้าให้ดูปึ๊บ เออ ตรงหางก็สโลว์สโลว์หมดเลย น่ารักดีนะตัวนี้ อืม สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตาลก็มารีวิวนะคะ ตัว Happy Fish นะคะของเลยเลยนะคะเป็นสกุชชี่ รูปปลาไทยากินะคะที่มีหัวเป็นหนูแฮมสเตอร์นะคะพี่ตาลได้มาเป็นตัวสีม่วงนะพี่ตาลก็รีวิวให้น้องๆดูเนี่ยถึงความ slow ของมันนะ แล้วก็น่าเล่นแค่ไหนนะ นี่ ยังไงนะคะ อย่าลืมว่าสกุชชี่เนี่ยเป็นของที่ทานไม่ได้นะคะ do not eat เลยนะ น่ารักมากสำหรับตัวนี้เลยนะ ยังไงคลิปนี้พี่ตาลก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกับสกุชชี่ตัวใหม่ๆนะที่น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ตัวเป็นตัวที่พี่ตาลชอบนะ แล้วก็อยากให้น้องๆเนี่ยได้ดูกันว่ามันน่ารักแล้วก็นุ่มสโลว์แค่ไหนนะ อย่างตัวเนี้ยน่ารักมากๆ ราคาก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ยังไงนะคะ คลิปนี้พี่ตาลก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ